กำลังจะต้มเป็ดให้กินกูเลยบอกว่าเออเอาเป็ดมาให้กินเดี๋ยวเด้อมันก็เลยว่ารอนานหน่อยนะ ผู้ชายชวนไปตี้จะบ้านหนองไฮว่าสั่น รับเศร้าซะกูอะ
ผู้ชายนะไปสี ไปมานี่นั่น
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มากินมากินบุญเดือนสามพี่น้องอยู่บ้านสีเขียวมีปีกเป็ดพี่น้องหมู่น่ะไปกินอยู่งานบุญพี่น้องเฮามากินอยู่ฮ้านพี่น้องจ้า
บุญเดือนสาม เปิดหมอเฮ้ย
มีปีกเป็ดมีทอดน่องไก่มี
คนขายบอกว่าเจ้าจะเอาด้วยตัวที่มันเต็มนะมันมีแต่ขี้ได้ป่ะจ๊ะ
มีต้มหอยท่านผู้ชม ฉลองอันเดือนสามพี่น้อง อยู่บ้านฮ้านสีเขียวเนาะปีนี้
เจ็ดโมงฮะก็ไปเปิดประตูล่างเปล่านะ โอ้ย ให้มันซ่า
ม่อน
เจ็ดโมงนี่เป็นยังเฮ้ยบ้านในกายเพนไป
ให้ได้สองโมงมันนะสู
ไม่ใช่
คันมันบ่แซ่บอย่าถ่วงเด้อปีกเป็ดนะ
ได้มงโมกับผ้ามาบอกวันนี้นะบอก
อืม
กูนี่เอามา ไผน่ะ ย่างน่ะบักซีนบ่
อ่า
มันพะย่างปะหยัง ย่างขึ้นมาแต่เทิงแต่หลุมบ่
เอ็งน่ะเรียกเห็นแต่เคยกลางไหลง่วงลงไป
อีร้อยอยากกินอีกได้หั่นเนาะ เอาไปกินกับน้องพุ่นละปีก็ยังว่าพอ
เคยกลางไหลง่วงลงมาผัดเคยกลางเว้นมาผูก
พอแล้วพอแล้วปัญหากินอยู่พวก
เลี้ยงเราไปผูกงัวสามโตไปผูกแต่แม่ใหญ่มัน
มันจะกินเบิดบ่ซ้ำนี่นะ
หาควายเองบ่เห็นควายนะ
เอาน้ำมันส่งน้ำหวานมาออกมา
เอาตำแจ่วฮะก็แล้วท่านผู้ชมเด้ ตำแจ่วแปดโหลดพี่น้อง บักพริกแดง
แปดโหลดติ
อืมเฮ้ยข้าวหมางบ่ได้หนึ่งบ่เท่เนี่ย
หนึ่งแล้วสองคลิป
อ๋อ มึงอย่าลวกเฮิงได้ดำ
มึงหาไม้ใหม่กูดู
ฮะ
หาไม้ใหม่กูดู
ไม่หยัง
ไม้ใหญ่ๆกูสิลองจี้มึงไม้ลูกศิษย์ลูกเสือนะมึงนะ
ต้มลงไปก่อนเลยหมอ ขาเสื้อต้มก่อนนี่
โอ้ ไม่
จุ่มลงไปแหน่ไม่นะกะ
ไม่กะขาเสือจะไปเก็บมาแต่ไส
เก็บมาทำเหรอ
อมน้ำมันเบิดไข่ไก่กูนะเอาขึ้นเอาขึ้นโอ้ยโพดโพสู
ตาย สู
กูเลยว่าสิเฮ็ดคักๆ
เอาเอาขูดทางในนะนะ
ซุกคาหารเลย น้ำมันก็จะเย็นมาแล้ว
นี่จะมาผูกปูนคันนี้นะไม่ใช่ปูนเข้ามา
เฮ้ยมึงเบิ่งเด้อลูกมึงทางล่างนะเท่น
เลยเขาก่อแบบ อะไรดีวะ
นะสิไปแบบนี้
ก็ต้องก่อสิ่งขึ้นมาคือเก่านะซู
ก่อขึ้นมานี่มองบ่มีสิอันนี้บ่ได้ก่อติมองเราสิผัดอาหารนี่
บอพาทักษิณมึง
เออผัดทางนี้
เขาบอกให้มันบางเลยเวลาลมถามมัน
ลมถังมันสิอู้ชนะหนาตัวเองตัวคันบ่ยืนพัดทางผู้
เดี๋ยวกูเบิกก่อน ถ้าใส่แบบนี้พาดบอนี้นี่ ที่ให้เขาก่อสิ่งนี้ เวลาหั่นพาหั่นยังครับที่หั่นอยู่โต๊ะพี่แหละ ใจกูกับ ก็อยากเอาแบบว่าเอาเอามาอาม่านั่งนะมาตั้งในโต๊ะนะกันนะ
อืมบ่ค่ะก่อสิ่งงาม
สัญญามันกี่
ก่อสิ่งงามที่สุดเก็บของได้หลายอีก ทั้งเทิงทั้งหลุมมัน
กองชมพูนะ มึงสิก่อไปยาวสัปดาห์ กูก็หกไปตามนั้น
โหดนะเฮ้ยอยู่ไสหกหันนะเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยตอนนี้อยู่บ้านสีเขียวน่ะแป้นแป้น
อืมแฟนทะแหละ มันมาหกนี่พูดหกมาแต่พูดที่บ้านนั่นแหละสะ
<laughs> ผู้พี่น้องเห็นบ่ โหดโพ เฮ้ยมึงเอาไปหาน่ะบ่แล้วจูดเด้อเฮ้ยกาบหอยนะ
ไอ้ว่าได้เปิดตาโหลดนะบอก
ที่รถบ่เปิดตาบ่ ฉลองบุญเดือนสามจ้าท่านผู้ชมอันน่ะว่าสิอุ่นน้ำกระปุ่นกันจังซั่นน่ะอุ่นซ้ำฮะ
เอาสิ่งแบบแบบล่างก็ กูจะไปถามมึงก่อน
เออ แบบมีมีล้างนำเฮ้ย
ตอนแรกกูก็สิบซื้อแล้วแหละ
อมน้ำมันเบิด
สิ่งแบบล่างมาต่อห่อมันลงอาหารเนาะ
อืม
อืมอืม แต่สิบยากนะ
มันจังบ่ได้นั่งล้างเด้สิ่งมึงก็เอาของกว้างหน่อยเด้อมึงเอาสีใหญ่ๆนะเฮ้ย
เอานอนล่างแล้วเป็นยังมึงแบบซาผมไม่ได้นอนซาผมน่ะ เออ
ไม่ชอบมาก
โอ้จำพ่อไพ่บ่เปิดไพ่ แต่มันพวกกู
มาจะร้องเดือนสามบ่
มาฉลองเดือนสามน้ำน้อง บ่น่าพี่น้องเอ้ย ปีกเป็ดปีกไก่ มึงดูพี่น้องสีอันเดียวกันบักชาไทยกับอินไปนำกัน
ฮะ ตาเอ
นานดี
ตาเอตุญาป่าลุง
ตาเอ อาตาเอ
ตุญาก่อนตุญาก่อน
ทุ มันสิทางมันสิทาง ทุ
อาจุจ้าเลยจ้า
บ่อยากเฮ็ด
เออ
ยังบ่แล้วพี่น้องจ้า
อันตั้งแต่มันกลับคืนมาหาอัน
ค่ะ
มาหาบักสูกอีกนะ
เอออาจจะยังโมงสี่โมง
เจดำ อีเอื้อยนะว่าไปกับไปผู้เดียว
เออ
จำเขาสิอัน
เขาไม่ได้ไปกับแม่
ถ้าเธอมันถือเลขของได้นี่นะ
มันสิไปฮอดหนองไห้พุ้นติเฮ้ย
อืมคุณตาชวนไปน้องให้
ป๊านบ่ได้ใกล้เด้อเฮ้ยมันสิไปเสยติ
ว่ายไปถึงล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 งเขาเนาะ
ป๊าเฮ้ยเว้าพื้นเด้อ
ลงโลกเขาเฮ้ย
เฮ้ยเว้าพื้นเด้อวัยรุ่นน่ะย้านเขาเอาแบบเอามันไป หาอันหยัง หาอันแบบ ขู่เอาเงินเอาคำหั้นนะ
อืม
เอาตีเอาหยังเอานะ
แล้วแต่มันแล้วมันบริชวนไปนำเนาะ
พู้ทางดำพู้
บ่เองก็บ่ได้จักว่ามันสิไปไสเด้อเฮ้ย มันขี่รถไปรถบ่มีลมแม่นบ่
อืมเอารถไปแปลงอีห่าในตาย
มันละกลับ
อันนี้คือจมหามันน่ะเป็นห่วงมัน
แปลงแล้วเราสี่โมงกว่า
พี่น้อง
หาโมงเราไปห้องเฮือนผู้ชาย
เป็นห่วงอีเอื้อย ไปไกลผู้บ่าวชวนนัดไปแล้วก็ไปว่าซั่น
ตายมากคนที่จะพอเมเขาเสียไหน
โอ้ยพี่บ้าบ่
ไปแม่โทรไปให้จิตเฮ้ยดำ
<laughs>
เขามาเฒ่าบ่แห้งเลย
คือบ่โทรถามแหน่เฮ้ยว่ามันอยู่ไสกันแน่เท่น ฮะ
เจ้าบ่อยากเขาเฮือนแล้วก็แต่เขาเฮือนเขาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ประแจอยู่น้ำมันผู้เดียวนี่นะโอ้
อืมแกนั่นน่ะกูเลยเอาน้ำจริงเขาก็มีคนละลูกเด้
อืม
จริงก็บ่อยู่ห้าก็มาเนาะ
สบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
อืม
มาถ่ายกินปีกนะพวกนั้นนะ
<coughs> มันยืนลำหล่อลำหล่อแล้วผู้ละอันพยากอีกเลยเนี่ย
เออใจเย็นๆเดี๋ยวกินอยู่ดอกกูสิกินกูกินมาเลยนะเนี่ย
เส
นั่นน่ะ
ได้สลองแน่ลูกได้สลองแน่แน่
มันสิยากค่ะ
เดี๋ยวก็สุกๆละหอยนะเฮ้ย
ใส่ห้าครัวก็บ่เห็น
แต่ไปหาผู้ชาย
อยากไปทางไหน
บางบุญหมอลำเรื่องกับพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่น่ะก็ไปไปหาลูกแล้วก็ไปเงียบเลยแม่น่ะก็
มันเสียเหยื่อนะแก อืม
สิบอกว่าเฮาไปหันมานี่ก็บ่บอกได้ว่าเออเฮาไปลองคลองนะน้าหนูไปกับผู้ชายนะก็ว่าไป
<laughs>
ไปเถอะ เจ้าก็มาหาอ้อมบ่เรื่องก็บ่เห็น
คำเมิดปืดตา
บ่กินบ่เรื่องเรื่องกินกูบ่ได้ห่วงนะกูห่วงเรื่องคน
อืม
อ่าไปมันสิกินมากมากมายเวลามันไปเที่ยว
นั่นแหละ อืมแม่น มันมีแต่เต้นเนาะ
มันบ่ได้กินบ่ได้ดอก
ผู้ชายบางคนผัด <coughs> หลอกล่อให้นางซื้อให้แดกอะเด้
อืม เห็นบ่มือน่ะ
<laughs> นะ นางก็ใจดีบ่
คันหัวอ่อนคันนางมากผู้ใดนางก็ซื้อให้ผู้นั้นกิน
อืม
อันมือนั้นได้ก็อีแม่
กระเทยตัวนี้นะ
อีแม่สอนเด้ อีคุณพ่อก็เลี้ยงคุณแม่อุ้ยมีแต่คุณแม่สิเลี้ยงคุณพ่อว่าซั่นคุณพ่อขนาดเงินใส่ซองยังคุณพ่อคอล้านมาว่าซั่น ผัวแม่ก็ได้ กับผัวลูกอีก
มันเป็นตา
ผัวลูกอีกหมวกสีเขียวเนี่ยบ่มีเงินอีกแล้วมากอดหอมอยู่ก็ได้
<laughs> ล่าสุดพี่น้องบุญเดือนสามกระเทยหายตัว
อืม
อืม
บ้านนี้แล้วมันสิบ่ได้มาอันบ้านสีเขียวเฮ้ย
อืม
หึ
มันมีผัว
<laughs>
มันไปมีผัวเป็นตัวเป็นตนบ่เฮ้ยโอ้ยสาธุเฮ้ยสิซอยงัวเป็นโตลูก
สาธุ สาธุ
เฮ้ยอันนั้นอีลีเดเซียอีลีเด <laughs>
โอ้ยงวดน้อยๆนี่นะแหละนี่นี่
มันไป
สี่ห้าพันกูสิซอยแล้วถึงสองพันหาไก่ดำ
มันไปอีลีเดเซียเลย
ลีเสด็จ
อืม
ไอ้งวดตัวหา
อลีก็มันมีผัวเป็นตัวเป็นตนน่ะ
งวดตัวสองพันหาน่ะบ่มีกูก็สิไปหามาใส่ยืมยืมใส่
อืม
คนละสองพันหาไก่ดำซอยมันน่ะ
กูกะสิซอยดอกเบียร์จากลัง
อืมมึงก็เอาซองเลย
<laughs> คันว่า
ลังมันสิกินน้ำเด้
คันว่าเป็นโตเป็นตนอลีหั่นนะ
เพื่อแล้วมันบ่เป็นตัวเป็นตนน่ะเดียวนี่นะ
จะมามืออื่นไปบ่เลือกแต่กระเป๋ากับบ่เลือกอีก
เออ
เจอผู้ชายหล่อ
อืม
บ่สภาพกระโชมอีก
อืมสภาพกระโซ่มาแต่พูดจากหัวหน่อย
อืม
ไปนะไปพ่อเป็นขับรถ
อันนี้เล่าพื้น หลานสาวตัวเองฮะ
ล่าสุด
ล่าสุดพี่น้องฮากะเว้า
กำลังเว้าอัน พูดร้านสาวอยู่พี่น้อง
ฮากะเว้าควันมัน มันกำลังสิมามันกำลังสิ
ล่าสุด
มาเลย
มา
กูเลยว่ามันสิได้ผัวแท้ๆ
กำลังขับรถกลับค่ะว่าสันคุณอา
โอ้ย ตายหนาวเอ้ยคันบ่ไปกับกูนะมันบ่ได้ดอกผู้ชายนะ
เชะ เชะ
อืม
คุณนายมาจุ่มหนูไหมคะมันวะ
อืม
กูว่ากูสิชวนอีแม่ไปบ้านหน้าพานผู้ใดมื้อนี้นะวงมีไส้
บ้านนาพาน
อยู่ทางใต้คืออยู่ทาง
บ้านด่านนะ
เอ้า
ใต้คือเมืองดิ
แม่เราก็สิไปหยังแม่เราก็ไปพุ่นแหละนะพ้องพุ่นแหละ
อ๋อ อืม
ไปนะพ้อง
อืม
อืม
ไปโหลดเจซอนกระแตบใหญ่เข้าไปอะไรยังกูสิซ้อมน้ำหนา
ยัง
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่นศาสตร์
เตียบซอนก็เตียบใหญ่
ใส่ได้ใส่ยา
แม่กำลังขึ้นรถลูกแม่กำลังขึ้นรถแม่พอกู้
พี่น้องเอ้ยใส่ใส่ยาให้แม่ตัวเอง
เอาผัวเพิ่นผัวเพิ่นซื้อให้
จะเป็นสัตว์พี่น้องเอ้ย
พ่อนั่นเด้พ่อบ้านมันน่ะบ่หั่นเด้
ไผ อืมซื้อให้แม่ซ้อนน่ะ
เออเฮ็ดทองกระแตบใหญ่อันวางอันดอง
อื ม
วางงานเขาอันเอื้อยอันอันนี้นะ เป็นยังเฮ้ยเจ็บดำต้องตีนะ
อืมทองสีน่ะ อืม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  มึงดูพี่น้องเอ้ยไปจนได้สายยาเอา เทน มึงเบิ่ง
แบบถือกัน
โอ้
บาดอัน
มอน
คันตัวนี้จะออกกับตัวนี้ก็เอาขามากอดไว้
อืมมอนเอ้ยบักฮามมายังลูก
นี่
ลูกชายแม่ใหญ่มั่งพี่น้อง
มันออกมันออกนั่นบ่ได้แล้วบอกอันบักตัวนั้นนะกาไทย
อืม ไว้เบิ่งแท่นหนานี่นะนี่ แล้วเบิ่งโซโซ่น่ะจนอันนั้นแล้วก็แมวเขาคบแมวเพิ่นเฮ้ย
อืม
เฮ้ยปลาไหลกูนี่ชู ลูกบ่ได้ แพงแท้ๆยังว่ามึงดูมัดกับขาวดำ มัดขาวมึงน่ะม่อนบักเน่ามึง
จักมือแล้วนะเป็นสารโมงเท่านะ
อืม
พักผ่อนยังบ่เฮ้ย
<coughs> โอ้นะเฮ้ยจะแม่น <sighs> เว้าเรื่องถึงเจ็บถึงโซมาก็ได้
หูนะเฮ้ย
โอ้
หูหนาวแล้วลำบาก
ย อืม
อดหลับอดนอนผ่านเขาเคยผ่านมาหึ
เฮ้ย เฮ้ย เราหึงเนาะเฮ้ยเนาะ หึงอีหลีเนาะเฮ้ย เออ
หึงมากก็ลำบากภูเขาแล้วก็เล่าแล้วทรมาน
อืม นั่นแหละยังว่า
ลำบากตัวเองนำได้อันนี้เป็นแผลเลย
ดีแต่ว่า
อืม
นอนข้าง
แม่
ทรมาน
เดียว
บ่เจ็บทางเลย
ทรมานตัวเองทรมานลูกเมียเนาะเฮ้ย <coughs>
นอนข้างเดียว
เออ
เลย
อีแม่น่ะก็ยังว่าทั้งทายาทั้งเป่าทาเสาทาเพลทาแลง
บ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พรเพิ่นยังบ่ทันได้เป็นแผลทับนะเฮ้ยพร
อืม เขาบอกเอาเราแข้ง
อืม
แบบว่าคันคันเอาเราแข้งไปแล้วเขานั่งพิงทางหลังเขาก็สิได้
นะไส
ว่าว่าอันผู้ชายมึงไปกินแหละ
กำลังเว้าพื้นว่าอีเฮ้ยมึงคือบ่โทรหามันแหน่ย้านอันผู้ชายรุมโทรมมันย้านมันตายว่าซั่นพากันเว้ากันน่ะ
ตายบ่ไกล
<coughs> อืม
กูว่าโอ้ยกูสิถ่ายเบิ่งหน้าสภาพมันมามื้ออื่น
อืมได้ต้มเป็ดมาพี่น้องเอ้ย
พาโตมา
อืม
ก็มันไปผู้เดียวมันกระยานคือกัน
อืมมึงระวังดิมากกระเป๋าใหญ่มึงมึง
มันไปกับกูนี่เท่าไหนเท่ากัน
อืม
เนี่ยผู้ชายนั่นยา
<chuckles>